สวัสดีครับพบกับช่องไทบ้านลั่นทุ่งอีสานใต้นะครับ ก็ หมดหน้าเกี่ยวครับตอนนี้ก็เข้า ไถกลบตอซังครับ อยู่เขตตำบลนาดีครับ อันนี้ก็รถผมเองครับ L50 ครับนี่ครับ คู่กันครับกับ 47 ครับ ก็ไม่ได้ทำรถเกี่ยวครับเหลือแต่รถไถเนี่ยครับ สองคันครับ วิ่งไถกบตอซังครับ ก็มีงานก็เรื่อยๆครับ 47 ครับ 47 ครับอันนี้เป็นคันแรกครับ แล้วก็50เพิ่งออกมาใหม่ครับปีที่แล้วครับ เอามาช่วย47ครับเพราะ47ต้องทำฟิตเครื่องใหม่ไปครับ ก็หมดนักเกี่ยวครับก็ตอนนี้ก็เหลือแต่รถไถครับ ก็ดูตามดูคลิปครับเปิดงานกันครับ จะเงินสดเงินเซ็นก็ว่ากันไปครับ ฤดูกาลครับคลิปไม่ได้ยาวมากนะครับนี่ครับ50จะเป็นผ่าน24ครับ47เป็นผ่าน22ครับ50 SP ครับกับ47 SP ครับ50เดิมๆครับไม่ได้ทำอะไรมากครับ ใส่แค่ปลายท่อครับ แล้วก็ไฟไว้ทำงานกลางคืนครับ เดิมๆศูนย์ครับ